สรุปผลการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ OR BRIC Superbike Championship 2022 สนาม 3 ที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยแชมป์แต่ละรุ่นมีดังนี้ รุ่นซูเปอร์ไบค์ 1000 ซีซี ติ๊งโนตฐิติพงศ์วโรกร จ่าฝูงจาก PSGA Ducati PTT Rubicon นกจูเนอร์ติ๊งโนตรุ่นซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี ชิปนครินทร์ อธิรัตน์ภูวพัฒน์อดีตนักบิดโมโตทรีจาก Honda Racing Thailand รุ่นซูเปอร์สต็อก 1000 ซีซี เพชราวุธเพชรช่วย จากสปีด 800 ยูซ่า GP Racing Team รุ่นซูเปอร์สปอร์ต 400 ซีซี วัชรินทร์ทับทิมอ่อน จาก Yamaha High Speed และรุ่นสปอร์ตโปรดักชั่น 400 ซีซี ทีทวัฒน์คุณผู้ จากวานวลี SMS Kawasaki Racing Team โดยศึก OR BRIC Superbike Championship 2022 สนามถัดไปจะดวลความเร็วกันระหว่างวันที่ 3-6 พฤศจิกายน 2565 ที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งจะเป็นการตัดสินแชมป์ประจำปีใน 2 race สุดท้าย หลังจากนี้ประเทศไทยจะเข้าสู่บรรยากาศของศึกจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก รายการ Thailand MotoGP อย่างเต็มตัว โดย OR Thailand Grand Prix จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 2 ตุลาคมที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต โดยฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมจัดกิจกรรมความบันเทิงอัดแน่น 3 วัน ควันหลงศึก MotoGP สนามล่าสุดที่ซานมาริโนกรังปรี ฟรานเชสโก บัญญายา นักบิดอิตาเลียนของดูคาติคว้าชัยชนะสนามที่ 4 ติดต่อกัน ปิดท้ายที่ศึกฟอร์มูล่าวันรายการดัตช์กรังปรีที่เนเธอร์แลนด์แม็กซ์ วอร์สแตมเพนนักซิ่งเรดบูลคว้าแชมป์สนามที่ 4 ติดต่อกัน โดยมีจอห์น รัสเชลสังกัดเมอร์เซเดสจบอันดับที่ 2 และชาร์ลส์ เลอแคลร์จากเฟอร์รารี่เข้าอันดับ 3 ด้านอเล็กซานเดอร์ อัลบอนหนึ่งเดียวของไทย สังกัดวิลเลียม จบ race อันดับ 12